สวัสดีค่ะทุกคน เจออีกแล้วนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เมนูแซ่บๆชวนเพื่อนๆกิน ไข่หำวัว ลูกอัณฑะของวัว อันเดียวตัวเดียวไม่มีค่ะ มีแต่ไข่ สองอันนี่ กินครั้งแรกค่ะ เรามาชิมพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ผักก็มีแรดิชค่ะ อันนี้เทตรงนี้เลย ล้างแล้วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ แตงกวา ผักชีอยู่ตรงนี้ค่ะ ผักชี แล้วก็ แครอทเหลือง เขียว ม่วง แครอทค่ะ ไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> กิน มันก็จะเป็นแบบนี้ แข็ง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 นะเพื่อนๆนะ แล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นเอ็นเนาะ ไปเลยจ้ะ ครั้งแรกเหมือนกัน จิ้มน้ำจิ้ม จุ๊บ ดูที่เป็นยังไง ไปค่ะ เหนียวเหนียว เอ็นเหนียวเหนียว ส่วนน้ำไข่ก็นิ่มๆ รสชาติก็ ลองอีกที นี่ค่ะเนื้อข้างใน ออกเหลืองๆ รสชาติคล้ายๆตับไก่ แต่ว่ากลิ่นไม่แรงเหมือนตับไก่ ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ อร่อย นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ ตรงเนี้ย จะเหนียวเหนียว เอ็น ไข่เนื้อ แน่นๆ แข็ง แซ่บ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวไม่มีกลิ่น อร่อยค่ะเพื่อนๆ แตงกรอบมาก มาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หวาน กัดปากตัวเอง ไข่หำวัวค่ะเพื่อนๆแซ่บ ตอนแรก ก่อนกินคิดว่า จะต้องเหม็นคาวแน่ๆเลย ไม่เหม็น เรียกดอกกระหล่ำเนาะกระหล่ำเหลือง จิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ แซ่บๆ เปรี้ยวนำ กระหล่ำม่วง ไปค่ะเพื่อนๆไข่วัวค่ะ แซ่บ ขยำขยำ เนื้อก็ออกเหลืองๆนวลๆเนื้อแน่นๆ ไปถามหาอันเดียวตัวเดียวเขาบอกไม่มี บอกก็ถามว่าเธอจะไปทำอะไรเอาไปกินเขามองหน้าทั้งร้านเลย หนังหุ้มไข่ ไข่ร่วง <laughs> ไข่หำวัวค่ะเพื่อนๆ แซ่บ มีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ ค่ะเพื่อนๆเมนูไข่หำ บ๊ายบายแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ